ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกียาพันธ์วันนี้ก็มาคุยกับท่าน ก็จะตอบคำถามแฟนๆรายการว่า ในกรณีที่เราเคยมีต้นไม้ให้ร่มเงาในบ้าน แต่เนื่องจากว่าความแก่ชราของต้นไม้ก็ดีหรือจะเป็นต้นไม้ที่ไม่พึงประสงค์ก็ตาม ท่านบอกว่าจะปลูกต้นไม้อะไรดี ที่จะให้ร่มเงา แล้วก็อยากจะได้ต้นไม้ที่โตเร็ว ให้ร่มเงานะครับท่านเน้นไปที่ร่มเงาบอกว่า ไม่เอาผลผลิตก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องกินได้เอาร่มอย่างเดียวนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ อันนี้ผมก็ นำเสนอนอกเหนือจากที่ท่านถามหน่อย คือลำดับแรกก่อนที่ต้นไม้มันจะโตเนี่ยนะ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เกิดร่มเงากับเราได้ง่ายๆ ก็คือว่า ท่านขึ้นเป็น เหมือนซุ้ม แล้วก็เอาตาข่ายพรางแสง หนักๆเลยครับเปอร์เซ็นต์สูงๆเลย คือตาข่ายพรางแสง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอามาขึงเลยครับ เดี๋ยวนี้เหล็กเส้นหนึ่งก็ไม่กี่สตังค์นะ นะเหล็กกล่องสองนิ้วเนี่ย นะครับขึ้นมาเป็นโครง แล้วก็เอา ตาข่ายพรางแสงเนี่ย มาคลุม นะครับ ในอนาคต ไอ้ซุ้มตรงนี้ มันจะกลายเป็นซุ้มไม้เลื้อย ให้ต้นไม้เลื้อยขึ้นมานะฮะก็จะกลายเป็นซุ้มต้นไม้ไปในตัวอันนี้ก็จะทำให้ ได้ร่มเงา ขึ้นมาแต่ว่าอันนั้นไม่ใช่สิ่งที่ท่านพึงประสงค์แน่นอน สิ่งที่ท่านประสงค์ก็คือ ต้นไม้ คือต้นไม้เนี่ยนะครับ ต่อให้โตเร็วแค่ไหนเนี่ย มันไม่ทันใจคนหรอก นะครับถ้าเทียบกับที่ผมบอกว่าทำซุ้มขึงวันเดียวจบ นะต้นไม้เนี่ยต่อให้โตเร็วขนาดไหน ก็ต้องมีอย่างน้อยสองเดือนสามเดือน จึงจะให้เริ่มให้ร่มให้เงาได้ เพราะฉะนั้นในขณะที่เรามี ร่มเงา ชั่วคราวแล้ว ผมก็นำเสนอว่า ต้นไม้ที่พอเอ่ยชื่อไปคนจะรู้สึกเหมือนว่า ธรรมดาธรรมดา คืออะไรครับ คือต้นตีนเป็ด หรือต้นพญาสัตบรรณ นะครับ ต้นพญาสัตบรรณเนี่ยนะฮะ เป็นไม้ที่โตเร็วมาก ต้นขึ้นสูงเร็วครับ นะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์กันว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง นะครับ ต้นตีนเป็ด ทำไมถึงมาโด่งมาดังในบ้านเรา ก็สมัยก่อนมีอาจารย์อยู่ท่านหนึ่ง ท่านก็ทำโครงการปลูกป่า เพื่อที่จะตัดไม้มาใช้ ทำไม้ขีดไฟ ทำแท่งดินสอ นะไอ้ดินสอที่เราเขียนเนี่ย ไม้ที่เราหุ้มไอ้แกนดำๆนั่นนะครับเขาใช้ต้นไม้ตีนเป็ดซึ่งเป็นไม้เนื้ออ่อนเหลาก็ง่าย ปรากฏว่า ตอนนั้นท่านก็ปลูกไว้เยอะ งานเกษตร แฟร์ที่บางเขน ปีหนึ่งผมเป็นประธานจัดงาน ท่านก็มอบต้นไม้ต้นนี้มาให้ วันสุดท้าย เราก็ประกาศขาย ต้นละยี่สิบบาท เพราะว่าคนไปปลูกปุ๊บโอ้โหมันโตเร็วแล้วมันแผ่พุ่มสวย นะครับ ก็เป็นที่นิยมฮือฮากันอยู่พักหนึ่ง นะครับจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย คนก็เริ่มเบื่อตีนเป็ดหรือพญาสัตบรรณ ด้วยสองเหตุผลสามเหตุผลก็ได้ เหตุผลที่หนึ่ง บางคนแพ้กลิ่นของดอก คือปลูกไปสักระยะหนึ่งมันออกดอก แพ้กลิ่นของดอกบางคนบอกหอมดี บางคนบอกว่าแพ้ อันนี้ก็แก้ไม่ยาก เพราะว่าพอถึงใกล้ฤดูเกิดดอก เราก็อาจจะทำการตัดแต่งกิ่งแต่งยอดเนี่ย นะโอกาสเกิดดอกก็ไม่มีแหละ ประการต่อมา คือต้นเวลาปลูกไปสักระยะเนี่ย มันจะมีบางบางใบ ที่มันมีอาการเป็นตุ่ม เหมือนหูด นะครับหงิกหงิกงองอโอ้โหดูแล้วมัน น่าสะพรึงกลัว นะครับ อันนั้นก็เป็นการทำลายของแมลงชนิดหนึ่ง ซึ่ง ก็ไม่น่ากลัวอีกครับ ถ้าเจอเราก็ตัดแต่งแล้วก็เอาไปเผาทำลายแล้วก็อย่างเก่งก็อาจจะเอาสารป้องกำจัดแมลง นะฉีดพ่นสักครั้งหนึ่ง ก็พอแล้ว ประการสุดท้ายก็คือว่า ไอ้ตอนแรกๆก็อยากให้มันโต แต่พอปลูกไปสักระยะหนึ่งโอ้โหมันโตมันสูงมันใหญ่ จนกระทั่งเกิดความกลัว แล้วเห็นรากมันแผ่ไปตรงนู้นตรงนี้เกิดความกลัว แต่ความจริงไม่น่ากลัว ไม่น่ากลัวเพราะอะไรครับ ถ้าอย่างประการที่สามเนี่ย คือถ้าเราปลูกต้นตีนเป็ด แล้วเราควบคุมความสูงนะ ควบคุมความสูง พอสูงเกินสี่เมตรเราตัดแล้วนะ จริงๆประมาณสักสองเมตรครึ่งสามเมตรเนี่ย เราตัด พอเราตัดยอดปั๊บเนี่ย มันจะแตกกิ่งข้าง พอมันแตกกิ่งข้าง มันจะเหมือนเป็นร่มนะฮะ ส่วนลำต้นน่ะ มันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ไม่เป็นไร ให้มันใหญ่ไปเลย รากล่ะ ไม่ต้องกลัว รากมันเป็นไม้เนื้ออ่อนอยู่แล้วนะครับ ไม่พอใจรากตรงไหนจะไปรบกวนตรงไหนเฉาะเลย ฟันทิ้งไปเลยนะครับ รากส่วนที่ไม่รบกวนมันก็ไป มันก็หากินของมันอยู่ได้ ผมเคยไปเห็นต้นตีนเป็ดที่ปลูกที่ห้างที่จังหวัดเชียงใหม่อยู่แห่งหนึ่ง อันนั้นนะผมว่าเขาทำสวย คือเวลาต้นจะสูงเขาตัดแต่งเป็นพุ่มสวยนะครับ ทีนี้ไม้โตเร็วอีกชนิดหนึ่ง แต่ว่าอันนี้อย่าปลูกในบ้านนะครับ นะ มันเขาเหมาะที่จะปลูกเป็นป่า คือไม้ตะกูนะฮะ ก็ปรากฏว่าที่ ที่ท่าเรือ ท่าเรือกาญจนบุรีเนี่ยนะครับ ท่าเรือนี่เป็นตำบลใช่ไหมนะฮะ นั่นแหละครับ ก็ที่เทศหน้าเทศบาลนะครับ มันจะมีอยู่ต้นหรือสองต้นน่ะ ที่มันอยู่หน้าเทศบาล เขาตัดยอดนะ แล้วบังคับให้มันแตกกิ่งข้าง แล้วก็คุมยอดอยู่เสมอเนี่ย มันจะเหมือนร่ม ร่มที่เรากางเนี่ยนะครับ เหมือนร่มที่เรากาง ลำต้นย้อย แต่ว่ามีแต่ใบ เพราะเขาตัดแต่งอยู่เสมอ ในขณะที่บางต้นที่เขาไปปลูกริมถนนนะ แล้วต้นมันสูงมันใหญ่ มันก็ไประรานสายไฟฟ้านะครับ นี่ก็เป็นไม้ที่ถือว่าโตเร็ว อีกชนิดหนึ่งบอกไปท่านต้องไม่ชอบแน่ แต่ผมเนี่ยชอบ เพราะว่าเมื่อสมัยผมไปสร้างสวนใหม่ๆ ก็ปรากฏว่าโอ้โหมันร้อนจริงๆครับ โดยเฉพาะแดดตะวันตก ผมก็ไปเห็นว่าเอ๊ะเวลาเราไปกินลาบส้มตำร้านขายนี่เขามีตะขบ แล้วมันขึ้นมา สามสี่ ต้นเนี่ยมันมันร่มดีจริงๆนะฮะ ผมก็เที่ยวไปเสาะหาตะขบมาปลูก ขุดมาทีไรก็ตายทุกทีขุดมาทีไรก็ตายทุกที จนกระทั่งวันหนึ่ง ค้นพบโดยบังเอิญ ว่าไอ้ต้นตะขบที่เราไปขุดมาจากต้นแม่น่ะ เราไปสกัดรากมาน่ะ พอขุดปั๊บ นะใส่กระถางเราต้องรดน้ำเลย ฟื้นครับ แต่ถ้าขุดไว้แล้วก็กว่าจะมาครึ่งชั่วโมงถึงจะมาปลูกตายหมดแหละ นะครับ แต่ตะขบนี่หลายคนไม่ชอบ โดยเฉพาะคนเมือง ที่ไม่ชอบเพราะว่าลูกตะขบมันหล่นลงมา แล้วไปโดนรถ แล้วมันล้างยาก นะครับแต่สำหรับผมชอบเพราะอะไร เพราะว่าผมชอบดูนก ตะขบนี่เวลาปลูกแล้วมันจะมีดอกขาวๆสวยๆผึ้งมาตอมแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นลูกเขียวๆต่อมาก็จะเป็นลูกกลมๆสีแดง นะฮะ ตะขบก็มีหลายอย่างนะครับที่เราที่ผมพูดนี่คือตะขบบ้าน แต่ถ้าเป็นตะขบป่า เรียกมะแขวน นะฮะที่วัดต้นแขวนที่เชียงใหม่นั่นแหละ นะก็มี อันนั้นคนละอย่าง เพราะฉะนั้น ตะขบที่ เราปลูกเนี่ย นกก็จะมากินลูกตะขบ แต่จริงๆลูกตะขบแดงๆเนี่ยคนก็กินได้ นะครับ อันนี้ก็ให้ร่มเงาเร็วข้อเสียคือรากมันไปถึงไหนมันจะมีต้นใหม่เกิดมา ก็ง่ายๆครับต้นไหนเกิดมาแล้วก็ฟันทิ้ง โค่นทิ้งเท่านั้นเอง นะครับก็ให้ร่มเงาดีแล้วก็ความสูงก็ไม่สูงเกินไม่ต้องตัดแต่งยอดเลยก็ได้ นะครับ และก็เดี๋ยวจะได้คุยกันต่อไปว่าไอ้พวกไม้ต่างๆนี่เราจะบริหารจัดการกันอย่างไงนะครับ ท่านผู้ฟังที่ฟังผมคุยอะไรแล้วมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับส่งจดหมายมาก็ที่ตู้ปน สิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์หรือถ้าจะฝากคำถามก็ให้ส่งไปที่ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ กรุณาอย่าฝากข้อความใดๆไว้ในอินบ็อกซ์นะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมายเติบโตมาสี่สิบปีตามมานะมีน้องสี่ก็ใช้ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใครใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้าเพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผม เหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร สิบหก แปด แปด พลังสอง สูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง สูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ และสูตร สิบห้า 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 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหูวัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน